นิยายเรื่องสั้นเรื่อง คุณนายข้างบ้าน แดดยามสายส่องลอดร่มไม้ สะท้อนเงาไหวๆบนระเบียงบ้านสวนหลังงาม คุณนายรัตนา หญิงสาววัยกลางคน ผู้มีความสง่างามแม้ในชุดผ้าฝ้ายธรรมดา นั่งจิบชาดอกมะลิ พลางทอดสายตา มองสวนหลังบ้านที่เงียบสงบ เธอถอนหายใจยาว ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยงานเลี้ยงและคำชมจากสังคมเมืองใหญ่ บัดนี้กลายเป็นเพียงเสียงใบไม้ไหวและนกร้องคอไปกับความเงียบเหงา เสียงเก็บผลไม้กรอบกราวจากสวนข้างบ้านทำให้เธอสะดุดตา ชายหนุ่มร่างสูง ผิวเข้มแดด ใบหน้าคมสันแม้จะยังเยาว์วัย แต่ดวงตามีความกล้าหาญและมุ่งมั่นเกินวัย วายุ ลูกชายอดีตเพื่อนสามีเก่าของเธอ อรุณสวัสดิ์ครับ คุณนาย เสียงทักทายทุ้มต่ำเรียกเธอออกจากภวังค์ รัตนาเงยหน้าขึ้นและยิ้มบางๆ แวะเก็บมะม่วงแต่เช้าเลยเหรอ วายุ วายุยกมะม่วงสีเหลืองทองขึ้นมาโชว์ ผมเห็นคุณนายชอบมะม่วงเปรี้ยว เลยเก็บมาให้นะครับ ขอบใจจ้ะ วายุ รัตนารับผลไม้มา ดวงตาสบกับแววตาใสซื่อปนเจ้าเล่ห์นิดๆของเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แค่เพียงเสี้ยววินาทีนั้น หัวใจที่คิดว่าหยุดเต้นไปนานกลับผันเต้นแผ่วเบาอีกครั้ง แต่เธอสะบัดใจรีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บอีกก็แล้วกัน มะม่วงต้นนี้กำลังได้ที่ ครับ ถ้าคุณนายอนุญาต ผมจะมาทุกวันครับ เขายิ้มกว้าง ใบหน้ามีแววซุกซนที่ไม่เคยเห็นมาก่อน รัตนาวางถ้วยชาอย่างสง่างาม ปกปิดรอยยิ้มบางๆที่ซ่อนอยู่มุมปาก งั้นก็ตามใจเธอแล้วกันล่ะ วายุ แต่ในใจลึกๆของคุณนายรัตนา เธอก็เริ่มอยากเห็นเขามาทุกวันเช่นกัน เสียงฟ้าครึ้มๆตั้งแต่เช้าทำให้คุณนายรัตนา ลังเลว่าจะออกไปดูสวนหรือไม่ แต่พอเหลือบไปเห็น ชายหนุ่มข้างบ้าน กำลังง่วนอยู่ กับการจัดเรียง ไม้พยุง ต้นมะม่วงใจกลางสวน ราวกับคำตอบ ก็ชัดเจนในใจ เธอหยิบร่ม ผ้าลายลูกไม้สีขาวเดินลงบันได อย่างช้าๆ ไปยังรั้วไม้เตี้ย วายุ ฝนตั้งเค้าแบบนี้ ระวังเปียกฝนนะจ๊ะ เสียงเธอทักไปด้วยน้ำเสียงห่วงใย วายุเงยหน้าขึ้นมามอง ดวงตาคมสบกับตาเธอ ไม่เป็นไรหรอกครับคุณนาย เปียกนิดหน่อยไม่ล้มป่วยง่ายๆหรอก แต่ไม่ทันขาดคำ หยาดฝนเม็ดแรกก็โปรยปรายลงมา จากเม็ดเล็กกลายเป็นเม็ดโต วายุวิ่งหลบใต้ต้นไม้ใหญ่ ทว่าเพียงครู่เขาก็เห็นรัตนาเองยังยืนอยู่ตรงรั้ว มือบางๆยังถือร่มที่ไม่ได้กาง คุณนาย รีบกลับเข้าบ้านเถอะครับ เดี๋ยวเปียกฝน เขารีบวิ่งฝ่าสายฝนตรงมาหา น้ำฝนเปียกชุ่มไปทั้งตัว แต่ดวงตาเป็นห่วงเป็นใยจนหญิงสาวเผลอใจเต้นแรง ฉัน ฉันไม่ทันระวัง เธอกระซิบเบาๆ ขณะที่เขาเอื้อมมือมารับร่มจากมือเธอ แล้วกางให้เหนือศีรษะทั้งสองคน งั้นให้ผมช่วยดูแลคุณนายแทนฝนก็แล้วกันนะครับ เสียงของเขาทุ้มต่ำ ขณะที่ฝนโปรยปรายลงมารอบๆ กลายเป็นม่านน้ำบางๆ ขับเน้นให้ระยะห่างระหว่างทั้งคู่แคบลงเรื่อยๆ ใจรัตนา สั่นละรัวในอก อบอุ่นแปลกประหลาด ท่ามกลางสายฝนที่เย็นเยียบ หรือว่าความเงียบเหงาในหัวใจของเธอกำลังจะถูกเติมเต็มด้วยชายหนุ่มตรงหน้ากันแน่ วายุรับร่มจากมือเธอ ก่อนจะกางขึ้นเหนือศีรษะ สายฝนที่โปรยปรายลงมาอย่างเย็นชื้นกลับกลายเป็นเพียงฉากหลังที่ไม่อาจจะบดบังความใกล้ชิดในตอนนี้ รีบเข้าบ้านเถอะครับ อยากจะไม่สบาย เสียงทุ้มเอ่ยอย่างสุภาพ แต่แฝงความแนบแน่นในน้ำเสียง รัตนาเดินตามเข้าไปในร่มเดียวกัน ใกล้เสียจนได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน ช่วงเวลานี้เงียบงันอย่างน่าประหลาด ทั้งๆที่สายฝนยังคงตกอยู่รอบตัว พอถึงระเบียงบ้าน วายุรีบวางร่มไว้ข้างประตู หยิบผ้าขนหนูจากราวมาส่งให้เธอ คุณนายเช็ดตัวก่อนนะครับ ดวงตาคู่นั้นยังคงจับจ้องเธออย่างเป็นห่วง แม้เสื้อของเขาเองจะเปียกแนบเนื้อจนเห็นเค้าโครงชัดเจน รัตนาเงยหน้าขึ้น สบตาเขา ใจเต้นระรัวอย่างห้ามไม่อยู่ เธอพยายามควบคุมสีหน้า ขอบใจนะ วายุ ฉันดีขึ้นมากแล้ว แต่คุณนายยังหน้าแดงนะครับ หรือว่าหนาว คำถามนั้นทำให้หัวใจของเธอแทบหล่นวูบ ไม่ใช่เพราะความหนาว หากแต่เป็นเพราะสายตาคู่นั้นต่างหาก สายตาที่ทำให้หญิงม่ายอย่างเธอเผลอสั่นสะท้านอยู่ภายใน เปล่า ฉันแค่ เสียงของเธอแผ่วลงเมื่อวายุเดินเข้ามาใกล้อีกก้าว ถ้าอย่างนั้นให้ผมช่วยทำให้คุณนายอุ่นขึ้นดีไหมครับ คำพูดของเขาทำให้เธอชะงัก หัวใจเต้นโครมคราม ความใกล้ชิด ความอบอุ่นจากร่างกายของชายหนุ่ม และสายฝนที่ยังคงตกเบาๆ กลายเป็นบรรยากาศที่ยากจะต้านทาน เปล่า ฉันไม่เป็นไร รัตนาพยายามเก็บเสียงหัวใจที่เต้นแรงจนแทบจะสะท้อนออกมา แต่ไม่ทันไร วายุเดินเข้าไป หยิบผ้าขนหนูผืนใหม่ เดินกลับมาหาเธออีกครั้ง คุณนายให้ผมช่วยเช็ดผมให้นะครับ เดี๋ยวจะเป็นหวัด ไม่ทันให้รัตนาได้ปฏิเสธ วายุค่อยๆใช้ผ้าขนหนูเช็ดลงบนเส้นผมของเธอ สัมผัสอุ่นๆและความอ่อนโยนเกินคาดทำให้รัตนาแทบไม่กล้าขยับตัว หัวใจหญิงสาวสั่นไหวยิ่งกว่าเสียงสายฝนที่สาดลงบนหลังคา วายุ เธอเอ่ยเบาๆ ครับคุณนาย เขาขานรับ แต่ดวงตาไม่ละไปจากใบหน้าของเธอ เธอไม่ควรทำแบบนี้ มันไม่เหมาะสม เสียงของเธอสั่นพร่าราวกับกลัวว่าสิ่งที่อยู่ในใจตัวเองไม่อยากจะยอมรับ แต่ชายหนุ่มกลับส่งยิ้มบางๆ บางทีความเหมาะสมไม่อาจจะยุติธรรมหรอกนะครับคุณนาย คำพูดของเขาเหมือนเป็นไฟอุ่นๆที่คอยลามจากปลายเส้นผมที่เปียกน้ำขึ้นไปจนถึงหัวใจที่เคยแข็งแกร่ง รัตนาหลบสายตา แต่กลับยิ่งรู้สึกถึงลมหายใจของเขาที่อยู่ใกล้จนรู้สึกได้ ฝนกำลังซาแล้ว ผมจะช่วยคุณนาย จัดระเบียบต้นไม้หลังบ้านก่อนนะครับ เขาพูดเบาๆ แต่แววตายังคง อบอุ่น ลึกซึ้ง ก่อนจะลุกขึ้นเดินออกไป ทิ้งเธอไว้กับหัวใจที่สั่นละรัวไม่หยุด รัตนาพยักหน้าเบาๆ หัวใจยังเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ ขณะที่เขาขยับเก้าอี้และเช็ดพื้นระเบียงอย่างขยันขันแข็ง เธอก็แอบเฝ้ามองอย่างเงียบๆ ความอบอุ่นบางอย่างเริ่มคลี่คลายในอกโดยไม่รู้ตัว เม็ดฝนเริ่มซา แสงแดดอ่อนๆ ทะลุม่านผ่านเมฆ ส่องกระทบหยดน้ำที่เกาะตามใบไม้ กลายเป็นประกายระยิบระยับ คุณนายครับ วายุเงยหน้าขึ้นเรียก พรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตก ผมจะมาช่วยคุณ เก็บกวาดสวนให้ใหม่นะครับ รบกวนเธออีกแล้วนะ วายุ เธอยิ้มบางๆ แต่แววตากลับมีประกายที่ต่างออกไปจากเดิม ไม่ใช่แค่การขอบคุณอย่างมีมารยาท หากเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่า ไม่รบกวนเลยครับ วายุตอบเสียงหนักแน่น สำหรับผม คุณนาย ผมยินดีเสมอครับ หัวใจรัตนาไหวสะเทือนในอกอีกครั้ง เธอกำลังจะเอ่ยตอบอะไรสักอย่าง แต่แล้วสายลมเย็นๆพัดผ่านมาพร้อมกลิ่นหอมของดอกมะลิจากสวนหลังบ้าน กลิ่นนั้นชวนให้เธอหวนคิดถึงวันเก่าๆ ก่อนเธอจะยิ้มออกมาอย่างไม่อาจห้ามใจ ถ้าอย่างนั้นฉันจะรอเธอพรุ่งนี้นะ วายุ ชายหนุ่มยิ้มกว้าง ดวงตาคม สุกสกาวอย่างมีความหวัง ครับคุณนาย ผมจะตื่นมาแต่เช้าเลยครับ และในขณะที่เขาเดินจากไป รัตนายืนมองแผ่นหลังของชายหนุ่มตรงนั้น หัวใจที่เคยเงียบเหงา เหมือนสวน เหมือนสวนเปี่ยวหลังบ้าน เริ่มต้นใหม่ เป็นจังหวะใหม่ จังหวะของการเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่เธอไม่คาดคิดมาก่อน กลิ่นหอมของดอกมะลิที่ลอยมาตามสายลม บวกกับบรรยากาศหลังฝนซา ทำให้หัวใจของรัตนา ราวกับถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เธอสูดหายใจลึก เงยหน้าขึ้นมา สบตากับวายุที่ยังยืนอยู่ตรงหน้า ใกล้เสียจนได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้น ประสานเป็นจังหวะกับของเธอ กลิ่นมะลิหอมจังเลยนะวายุ เสียงของเธอนุ่มนวลยิ่งกว่าครั้งไหน ชายหนุ่มยิ้มบางๆ ขยับเข้าใกล้เธออีกก้าว คุณนาย รู้ไหมครับ คนโบราณเขาว่ากลิ่นมะลิเป็นกลิ่นของคนที่คิดถึงกัน ประโยคนั้นทำหัวใจของเธอสั่นสะท้าน รัตนาเผลอก้มหน้าเล็กน้อย แต่ความรู้สึกภายในกลับเต้นระส่ำ รุนแรงยิ่งขึ้น คิดถึงกันเหรอ เธอทวนคำเบาๆ ครับ ผมคิดถึงคุณนายมาตลอดเลยนะครับ น้ำเสียงของเขาหนักแน่น ทว่าแฝงไว้ด้วยความละมุนละไมที่เธอไม่อาจจะปฏิเสธ วายุค่อยๆยกมือขึ้นอย่างกล้าๆกลัวๆ แตะที่หลังมือของเธอเบาๆ สัมผัสอุ่นนั้นส่งผ่านความรู้สึกตรงเข้าสู่หัวใจของรัตนา ถ้าใจตรงกัน วายุพูดต่อ สายตาแน่วแน่ แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ผมขออยู่ดูแลคุณนายไปทุกวันแบบนี้ได้ไหมครับ รัตนาเงยหน้าสบตาเขา แววตาที่เคยเศร้าสร้อยกลับทอประกายระยิบระยับอย่างมีชีวิตชีวา สายลมโชยเบาๆ กลิ่นหอมของมะลิฟุ้งยิ่งขึ้น เหมือนเป็นสัญญาณของหัวใจที่กำลังผลิบาน เธอยิ้มตอบ อยู่ด้วยกันแบบนี้ทุกวัน ก็คงดีไม่น้อยนะ วายุ เมื่อคำตอบหลุดออกจากปากของเธอ รอยยิ้มของชายหนุ่มที่เปี่ยมไปด้วยความสุขที่แท้จริง ในค่ำคืนที่สายฝนเพิ่งซา สองหัวใจที่เคยเหงาหงอย ก็ได้พบที่พักพิงใหม่ เคียงข้างกัน ใต้กลิ่นมะลิที่อบอวลไปทั่ว คืนนั้นพระจันทร์เต็มดวง ทอแสงสีนวล สว่างไสว เหมือนสวนบ้านคุณนายรัตนา กลิ่นมะลิยามค่ำคืน หอมฟุ้งยิ่งกว่าเดิม ราวกับธรรมชาติเองก็อยากจะร่วมเป็นพยานให้แก่คืนพิเศษคืนนี้ รัตนายืนอยู่ริมระเบียงอีกครั้ง สวมเสื้อคลุมบางๆ สายลมยามค่ำคืน พัดปลิวผมเธอละไปตามแรงลม และก่อนที่เธอจะหันกลับเข้าบ้าน เสียงฝีเท้าคุ้นเคย ดังขึ้นจากด้านหลัง คุณนายยังไม่นอนอีกหรอครับ วายุถามเสียงทุ้ม คืนนี้อากาศดีเกิน กว่าจะนอนได้ลงน่ะ วายุเองก็เหมือนกันสินะ เธอหันมายิ้มบางๆ ชายหนุ่มเดินเข้ามาใกล้ ราวกับถูกเลย ราวกับถูกแรงดึงดูดบางอย่าง ผสมกลิ่นมะลิและแสงจันทร์ที่ทาบทอไปทั่วบริเวณ ผมนอนลงไม่ได้เลยครับ เขาพูดตรงๆ ในแววตามีความจริงใจลึกซึ้ง ผมคิดถึงคุณนายตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำ คิดถึงแม้กระทั่งตอนหลับตา หัวใจของรัตนาเต้นแรง ความรู้สึกที่เก็บไว้ลึกที่สุดพลันถูกปลุกขึ้นมาอย่างปฏิเสธไม่ได้ วายุ เสียงของเธอแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความสั่นไหว คืนนี้ผมขอนอนข้างๆ คุณนายได้ไหมครับ คำขอของเขาไม่ได้มีแค่ความปรารถนา แต่เป็นความห่วงใยที่แฝงอยู่ทุกถ้อยคำ รัตนาเงียบไปอึดใจ ก่อนจะพยักหน้าอย่างอ่อนโยน อยู่ด้วยกันสักคืน เธอเอ่ยตอบเบาๆ ดวงตาสบประสานกัน อย่างเปิดเผย หัวใจเป็นครั้งแรก วายุยิ้มกว้างขึ้น แววตาสะท้อนแสงจันทร์คืนนั้น เขาขยับเข้ามาใกล้เธอจนแผ่นอกอุ่นๆ แนบชิด ท่ามกลางกลิ่นมะลิและเสียงลม และในคืนนั้นไม่มีคำว่าคุณนายกับคนข้างบ้านอีกต่อไป มีเพียงสองหัวใจที่ถักทอสายใยแห่งความรู้สึกเข้าไว้ด้วยกันอย่างแนบแน่นในค่ำคืนแสนพิเศษที่จารึกอยู่ในความทรงจำไม่รู้ลม